สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอามุก Channel อีกคือเก่าครับ มื้อนี้ผมได้ตู้ของ เอกซาวนะครับ เป็นตู้เสียงกลาง นะครับ เป็นตู้เปล่า ที่ทางทีมงานนะครับ ไปซื้อมาจาก บริษัทเลยนะครับเมื่อวานนี้ไปฮอดบริษัทเอกซาวมานะครับ ก็ได้ตู้เสียงกลาง เป็นตู้แฟนนะครับ เสียงกลางสองดอกแล้วก็เป็นแหลมหนึ่งดอกนะครับ ไปเมื่อวานก็ได้มา สี่ใบนะครับ ได้ตู้มาสี่ใบ ผมก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องนะครับ ได้รับชมนะครับ ใบหนึ่งนะครับ เป็นรีวิวเกี่ยวกับ งานนะครับ ว่างานของ เอกซาวทำออกมาสวยงามปานใดนะครับ ตู้ใบนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ลองไปกันเบิ้งนะครับ ไปต่ออยู่หน้างานนะครับ ทั้งเชื่อเพื่อนใจดีลดให้ ตู้ใบนี้เป็นตู้เสียงกลางนะครับ เป็นตู้แฟดนะครับ ก็จะมี สลักนะครับ งานแบบนี้เลย นี่ น่าจะเกิดจากการขนส่งครับ ส่วนโลโก้เอกซาวนี่จะเป็น ในส่วนของเป็นเหล็กเลยนะครับบ่ได้บ่มีสีนะครับ แต่ว่าพวกดำๆนี่ เป็นสีที่ทางโรงงานเขา น่าจะพ่นมานะครับ แล้วแต่ว่าเว้นตรงที่เป็นโลโก้นะครับ กับพวกที่เป็นอักษรซุมนี้นะครับ ที่ยังเป็นเหล็กอยู่ ผมว่าข้อเสียก็น่าจะมี เพราะว่ามันอาจน่าจะน่าจะขึ้นสนิมนะครับ นี่ถ้าเราสังเกตดีๆ มัน เป็นรอยสนิมขึ้นแล้วนะครับ ก็สิเป็นสลักรูปปืนแบบนี้นะครับ ส่วนโลโก้ ด้านข้างนะครับ ก็มีการเจาะเซาะร่อง โลโก้เอกซาวชัดเจนนะครับ แต่ว่า งานสี ผมคิดว่า เออ ชัยภูมิ <laughs> งานสีนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามัน อาจจะบางนิดนึงนะครับ เออ ส่วนตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ก็สิมีตัว เอ อยู่ตรงนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับที่เลือกซื้อของทีมงานของบริษัทเอกซาวนะครับ จากตะแกรงนี่ครับ ตะแกรงโคตรงาม เห็นเทื่อแรกนี่คือแบบถูกใจนะครับ จะเลยพากันไปเบิ่งนะครับ ตะแกรงงามครับ แล้วก็ เค เค แล้วก็จะมีตัวที่เป็นใยบ่ครับ เขาเอิ้นใยที่แบบกรองขี้ฝุ่นนะครับบ่ให้เข้าไปในตู้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีไอ้สลักนะครับ ที่ไว้ห้อยครับ แล้วก็มีสเปคคอนแบบ แบบนี้ครับอีกสองอันนะครับ ส่วนข้างในบ่ได้ต่อสายต่อหยังมาให้นะครับ มีแค่สเปคคอนขันติดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะด้านข้างบ่มีหูจับนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเพิ่นจะเจาะปล่องมาให้ตรงนี้ เจาะรูมาให้ตรงนี้นะครับ ให้เป็นหม้องจับนะครับ ข้างหลังก็จะมีโลโก้เอกซาวนะครับ นี่ที่ผมว่าเป็นหยัง ผมคิดว่าสีมันอาจจะบางนิดนึงครับนี่ครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังเห็นห้อยที่เป็นห้อยไม้นะครับ ที่เขาเจาะไม้นะครับ น่าจะบ่ได้ทาสีรองพื้น ก็อาจจะพ่นสีระเบิดทับไปเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมไปอัปเดตพวกตู้เบสที่เอาหูจับกับเอาสีระเบิดมาทาใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาไปอัปเดตให้เบิ่งในคลิปนี้เลยนะครับ ตู้เสียงกลางเอกซาวก็น่าจะมีประมาณนี้ครับฟ้าทางนี้ก็คือกันครับ ก็จะมีสลักลูกปืนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของเอกซาวอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มฟูออกละนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิวตู้เสียงกลางของเอกซาวนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองทักไปติดต่อสอบถามทางเพจเอกซาวชัยภูมิเบิงครับ พิมพ์เข้าไปว่าบริษัทเอกซาวชัยภูมินะครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ เป็นเพจคนติดตาม สองแสน กว่านี่นะครับ ครับที่ผมขอเบิ่งเมื่อวานนะครับ สำหรับตู้เสียงกลางก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยว ผมทำคลิป ใส่ดอก ตู้เอกซาวกับตู้ที่มีอยู่บ้านเบิ่งนะครับ ว่ามันนั่นสีเสียงแตกต่างกันแบบใดนะครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมพาไปเบิ่งซุ่ม ตู้เบสที่ทาสีใหม่นะครับทาสีระเบิดใหม่แล้วก็ใส่หูจับยางนะครับ มันจะเป็นแบบใดนะครับเฮ็ดเสร็จแล้วได้ อาทิตย์กว่าแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อ่ะสำหรับตู้เสียงกลางก็ มีไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ตู้เบสนะครับบาดนี้ ไปครับ เอาครับ นี่นะครับเป็นตู้ เบสที่เฮามา ทาสีนะครับแล้วก็ เป็น ใส่หูจับนะครับนี่อันนี้คือหูจับ อันอันละสิบบาทครับอันละสิบบาท นี่นะครับ ทุกใบเลยนะครับ ทาฮอตเท้าเฮือนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมากๆนะครับคุณนะ หนาขึ้นจากแผ่นสีเก่านะครับประมาณ สองมิลนะครับ นี่นะครับเป็นตู้เสียงกลาง ใบเก่านะครับ อันนี้เท่าเฮ็ดเองนะครับตั้งที่งานตีขึ้นเอง เสียงกะ ตามที่ พี่น้องชาวเครื่องเสียงได้รับฟังมาหลายๆคลิปแล้วครับเป็นเสียงที่เห็น กันในทุกๆคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป วี เอส หรือว่าคลิปรถหงรถแห่คลิปงานแต่งงานบวชนะครับ คลิปออกงาน ก็จะใส่หูจับทุกใบแล้วนะครับ ใบละ สองคู่นะครับข้างละคู่จังสิ เห็นปะ นี่นะครับ อันนี้ตู้เบสเท่าเฮ็ดเองครับ ต่อไปตู้เสียงกลางก็จะเฮ็ดเองคือกันนะครับไปซื้อตู้เอกซาวมาแล้วเฮา วัดวัดแทกแทกออกมาคือกันเป๊ะครับบาทนี้ แต่มันว่าก็จะประมาณนี้ครับที่เฮาเฮ็ด ใช้สีตู้ใหม่แล้ว ขี้ฝุ่นขึ้นแล้วครับเฮ็ดเสร็จจะโดนแล้ว นะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างเอาดอกออกไปอุ่นให้พี่น้อง ได้รับเบิ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะบ่มีหยังหลายแล้วครับ ก็น่าจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณครับ แก้ว